สวัสดีครับแหมมาชมตัวที่สองของทีมงานเป็นไงนะครับ นี่ให้น้องฤทธิ์โชว์ฝีมืออย่างเดียวเลยนะครับ อะไรขึ้น ดึงกระตกเร็ว ครับมาแล้วครับมาแล้ว มาครับโอ้โหหวานเจี๊ยบเรียบร้อยครับติดมือสบายสบาย
ไอ้ไอ้ผู้ตัวนั้นดิ ไอ้ผู้ตัวนั้นเลย
ครับมาดูตัวต่อไปนะครับ นี่ครับ เคยพลาดนิดหน่อยนะครับใส่ตอนจบนิดนึง ครับเรียบร้อยนะครับ
เป็นว่าว
สวัสดีครับมาดูตัว
อยู่ในเกณฑ์
ต่อไปนะครับเป็นว่าวสีเขียวครับไม่ได้วาดลายนะครับหางก็ ผู้ไม่มีนะครับผู้ขาดนะครับ ผู้หายนะครับ
ทำนี่ลึกของน้องบอลงเลยเสื้อนี่คือบอลง
หัวเรือนะครับผม เข้าทะเลอีสาน
หายไปหูหนึ่ง
หูหาย หูหางก็ไม่มีหูหายหูหนึ่ง เย็นครับลงเรียบร้อย กลับมาดูตัวนะครับ
กระซ้ำมาจะฟังนะแต่ว่าที่ จะฟังเย็ด
เดี๋ยวเขาเฮ็ดเองแล้ว งานร้านนี่นี่
บาทนอกบาทนอก มาดูครับพี่น้องๆจากอำเภอตะการที่ผมจากเขาสุขว่าที่ดี บาทนอกบาทบาทนอกบาทนอกบาทบาทนอก
สวยงาม
สุดยอดมากเลย
โอเคครับเรียบร้อย
หายเลยครับ
สวัสดีครับนี่ครับจุด ตัวที่สามของทีมงานนะสัญญานะครับนี่ เราลงนะครับ
สมาธิสมาธินิ่ง
ไปดูของน้องรักก่อนนะครับ ของน้องรักก่อนครับเอาลงนะ สวยครับลงสวยของน้องรักนะ
ดัง คนดูเป็นแสนเลย เอาก็คือล้านกว่าบาทเลย คนติดตาม ยูทูบเบอร์ตลอด ตามไปตัดนั่งกินข้าวกันตาย คนตามเป็นแสน ตัวนี้เริ่มเบาลงแหละเพราะว่า ดีเนาะ ดีพวก ยูทูบเบอร์มันก็ไม่ใช่คนติดตามเยอะนี่ ได้อยู่แล้ว เอาไว้ เป็นไอ้ดีนะ ตอนเอาลงหนึ่งแล้วก็ต้องต้องตายนะ
ถอยว่าวตัวนั้นถอยลงหน่อยเด้อ ถอยหางนะครับหางหางเกี่ยวแล้วครับ
สมาธิสมาธิให้ดูหางเลยหาง
เบาลงเบาลงหางหางมันกองกันแล้วครับ เฮ้ยสาวเลยยาวเลย เรียบร้อยครับโอ้โห
พักมันมันหน่อยพี่
โอ้สนามนะแม่เวีย ซูกิเอาอะตอริส
โอ้แก้ปัญหาช่วงท้ายเลยเยี่ยมเลย
เอาหางคู่ลูกครบจบอ่า ตายตอนจบแล้วเว้ย
โอเคนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกัน คลิปถัดไปนะครับ วันนี้ก็นานกว่าจะเซ็ตอยู่นะครับ
นึกว่าจะนั่นละ
ถอดไฟก็ด้วยจะไหน
นี่เรียนบุรีรัมย์
ครับ
กลัวพลาดเลยเมื่อกี้
โอเคครับเรียบร้อยนะครับ
ล่อนไปล่อนมา
ตัวเบ้าไป วางไว้